Chế phật của phải xe gang hết cả Ăn ngoài này nói ăn Hà bằng má Mà thì kếp cần Kếp của nắm thì nó Nói này nói, nói nhảy đây nó này, này đi nó Nói nói và này kếp, bà này chị kếp bà gang hết gang hết đi คันใดขึ้นบ้านนีระจันดามึกเขาเจ้าเขาจะหน่อยผิดกยังก็บโปบิร์ดเคืียตกลงเออนี่น้อยน้อยอสิ่เลยเอามาแกงกินมันใหญ่พ่มานอันนี้ก็บบหน่อยเราแก่ละ Der var en træt, til. Der er noget, man tæt, det er sådan, at det er sådan, at det sådan, det er เงยน้อยไปเฉมาหน่อยละนีนโอ้ขอถทษพี่น้องเสียงรดเสียงรัตึงตึงตงตึงตโอ้ยวันด็กเก็บพกตัววันนี้ตัวมันจะบอกเก็บพกตัน้อยหน่แกก็ถือเทนี่ื่อจะเห็นมั้ยทำยังไๆได้เอามาเก็บมายังนี่แก็ัเด้บึงบึงมาบย nên là cái bô hình xin này cái đó thần mặt đỏ của mình mặc hạng cái trên เก็บพกิตูพมันนะเก็อยไปดี๋ยเก็บพกิตูแมน,นดารเป็น,นกระชุกด้เก็บักิตูแ่น,นด้อตะเคียนเกวามันเลยเก็บักิตูไปจะแกงเฮ็ดมันเีมันเบ,บนียมันเกิดใหม่พี่น้เด็ดเอาไปกัน จะได้ไมใช่แกงดีกว่าตอุอนตุ๋กแกในมันตกลงเกิดอีกบดยากไม่ได้ยืนอยู่ในขี้ดินกันขิ้เตามันนอ่อนกินตุ๋นอ่อนดีกว่า không đi Kèn hết, Sư hít nó mà kèm. Không mà khai hãy Thu, thuốc nữa. Ở thuốc nó lại đó phở Ơi tù phát sẽ tắt cả cá cha về đây tách kẹp ứ tông để con ใช่เฟิงกับแม่กองคุณนอยนงเต็มหัวเลยสิจะบกึกบึกที่ไหนจะบกึกได้อยู่บกึกโออคุณวะโอ้ได้สิขาบกึกบึกบกึอยังงามอยู่ ขั um. này này, ้นปลูกใช่แต่นั้นพงงามไม่จะปลูกใช่ที่ดินจะเสดองานหมุนมาจากเสือดีนี่ยมอหน่อยเอาก็ไปเก็แกงเราก็กินลมกใส่นีงงามงามอันนี้เอา คนหดหน้าคนไดนะคนใดหดหน้ามากเกิดเป็นย่งตัยาวเพรา่เอาละพอกินเด้อกินาวอยากกินน ขวบคือกันถ oh, mm. ิงก็มีปะโอ้ยเ่ิงก็มีก็ขวลายหน่วยมาเอาทักแล้วไปกินล่ะแต่เวลาจ้ยุ่งซื้อมาเอาเอาขาวโคตรกินแต่ต๊ไม่ย นในแน้ว่มันจะเก็บอาเบอร์ด,ด้ทพีจ่ะเก็บเติองๆก็ไม่ม่อยอบบวก <binding suit? S 1> Cái bộ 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 nói cái bớt được bao lần tục đi vì cái phi nông lồm cái chưa mặc kẹp chứ thương thì mọc kìa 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 mọc này mọc kìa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  ออกอักว่าเื่น้วยองมันเกลายเราพี่น้องนี่จะบกว ok cái quái đồng đúng em ok nguồn okay. gốc okay. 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 ปูปนะเดี๋ยวแบบวกันะปปกปิูกกินบเบแต่เกปกอันนี้บริเกบในปีหนากร้ายคือเก่าน่ะบริเก็บในมันเด้เก็บหน่วยมันนะฟ้าใบกร้ายคือเก่าเด้เดินบ้านขนบ้างทายมุมชุงเงเดินอืนเ ต้นมะาต้นกระถินเต่อมอองยนมุมช่มให้เพ่นะคะเพื่อนอากาศดีดีลงนะ ชบีบียินห่ยห่วยเลยมันนี่นะโปรเซปอากาศดีขนาดนี้บอกแแบบักเป้ไใส่ดอบ่าเห้ยเก็บเอาก้อนบานลงมานี่นก็ได้บวบน้อย บอละมัมกนนหน่อยๆชมนิดนะใส่แกงบอกพวกเพจทิดไปใส่แกงบ่เอาเอันนี้พวกพริกรอ เอานัวแก่นะเอานัวอ่อนนัวก็กินนัวอ่อนเอาแก่บ่เอาพริกรอก็ได้กินแกงจะเฮ็ดแกงพริกอ่อนนี่นะ พริกอันี่กกบเพชรป่๊มันง่ายนะอ่อนก็ได้พริกเ้ามาประชงให้ตัวเองบ้าล่ะเป็่อะี่ยังไม่เห็นอยัง เดินไปเบ่กระาากาบามันแก่สมีก็แหเนาะหาาย่อใบวันเนาวดละแดงกันม้ชวนะีนี่พออเก็บอยู่ว,วันนี้เหม่อนกัจแก่อะไรมันพอดีกินออนได้มากะมันก็น เออเดี๋ยวเจ้าบววบัวนะตัวนี้ตัวนี้โอเคอยู่กับกจเจอแล้วเจอแล้นี่ม้อยไม่ยังอ่อนนี่พี่น้องสินไปเต็มเลยแต่กินทุกดุงนี่บ๊วยเปนบัวอ่อนนี่นะบ้ไหนกินตลอดนี่วันนี้ยังอ่อนอยู่ฮะตัวนี้บ่มีแต่ยังตัวนั่นได้กินอันนี้ว่าได้กินนีม้อยบัวชั้นแก่ คนะผมมันยังขาวอยู่มีแง่ยังอ่อนๆแล้วนี่ฮะกะปขึ้นหยุบฉับอันนี้เลด็กว่าสซีชีเด็กินนั่นไรฉับอันนี้เอาได้เอาผักแมงนี่ยผักดุอันนี้กะหยุบเถื่อนช่องเถอน เธอนึ่งนะเดอันนี้ก็พอเก็บแล้วนอชิมัเก็บก่อนเกเก็บไปหนึ่งกกัตกกะังมีร้ายเตออยูนนี้ต้นนี้กัได้็ไ้เก็บพวักเ็ได้เก็บอื่นีบได้รักพระมามอยพวกันเนียหยกกับแห้งกับต้นใหญ่ละ แล้วก็มันเป็นไายซ้ำปลูกก็โอเคปลูกเคนเดียวกันกับแลกได้กินเนี่ยนะแบบนี้ยนะโอเคเนาะพี่ดองเนาะเอาอยู่ดีมีแห้งโฉกไขมนันพี่ดองดำด้วยเอาไป